บางเวลาที่เราอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุข คนนู้นไม่ได้ดั่งใจ คนนี้ก็น่าหงุดหงิด มันเหมือนชีวิตนี้เต็มไปด้วยคนที่เป็นพิษทางอารมณ์ซะเหลือเกิน ถ้าคุณอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์อยู่ตลอด บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนอื่นก็ได้นะคะ แต่อยู่ที่ตัวคุณเอง ลองหันกลับมาดูตัวเองหน่อยไหมว่าที่ตัวเองไม่มีความสุขเนี่ยเพราะใคร หรือเพราะอคติที่มีอยู่ในใจของตัวเองกันแน่ ถ้าอยากมีความสุขจริงๆนะคะ ให้เริ่มจากตัวเองก่อน และให้จำไว้เลยว่าทุกครั้งที่เราไม่ชอบใคร ใจเราเนี่ยแหละที่จะไม่มีความสุข เพราะในความเป็นจริงนะ คนที่เราไม่ชอบเขา เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราไม่ชอบ มีแต่เราเองเนี่ยแหละที่คอยจ้องจะจับผิด มองไปทีไรก็หงุดหงิดซะเอง ฉะนั้นไม่ชอบอะไรก็แค่ปล่อยไป ไม่ชอบใครก็แค่ปล่อยผ่าน ถ้าเรายังปล่อยไม่ได้ ต่อให้อยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใคร เราก็จะมีความสุขไม่ได้อยู่ดีค่ะ ฝึกมองหาข้อดีของคนอื่นให้เจอบ้าง เรามองหาอะไรเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้น เลือกมองหาส่วนที่ดี เราก็จะเห็นส่วนที่ดี แต่ถ้าเราเลือกมองด้วยอคติ เราก็จะเห็นส่วนที่ไม่ดีเต็มไปหมดค่ะ อย่ามองใครด้วยอคติจนเป็นนิสัย เพราะเราเองนั่นแหละค่ะที่จะไม่มีความสุข